สวัสดีครับผมการจาก KARN Ultra Anime คลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของความรู้สึกหลังดูอุลตร้าแมนอาร์คในตอนแรกกันแล้วนะครับ ก็คิดว่าหลายคนคงได้ดูกันแล้วแหละนะครับ มาคุยกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันในตอนนี้บ้างเนาะก็จากที่ดูก็ โทนเรื่อง ก็น่าจะออกไปโทนสดใสเนาะจากที่ดูในตอนแรกนี้แหละนะครับ ลักษณะ ของการทำงานของทีม skip ก็เหมือนจะเป็นทีมเล็กๆในเมืองที่เหมือนจะช่วยกันทำงานเนาะโดยที่จะเน้นไปในด้านการ สำรวจมากมากกว่าการจัดการสัตว์ประหลาดเนาะแต่ก็มีอาวุธที่ใช้ในการขับไล่สัตว์ประหลาดอยู่เหมือนกันละนะครับ รู้สึกว่าจะชื่อ สมุนเตอร์ซึ่งเป็นอาวุธที่เหมือนจะ อาวุธที่ดูคล้ายคล้ายปืนเนาะแต่ก็เป็นการปล่อยแสงสีเหลืองออกมาใช้ในการ ข่มขู่หรือว่าขับไล่สัตว์ประหลาดไปเนาะไม่ใช่อาวุธในการจัดการสัตว์ประหลาดละนะครับ แล้วจากที่ดู character ของคนในหน่วย skip แล้วเนี่ยก็เหมือนจะมี character ที่น่าสนใจอยู่หลายหลายคนเลยหลายคนเลยล่ะครับ นอกจากยูมะที่เราเห็นกันชัดๆแล้วก็ยังจะมี อย่างชูเนาะที่เหมือนจะชอบดื่มกาแฟมากเลย แต่ที่ทีม skip นี่ก็เหมือนจะยังไม่มีกาแฟเนาะ เหมือนจะมีอาการอยากกาแฟแปลกๆแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็มียูปี้ซึ่งก็เห็น character ชัดอยู่บ้าง แต่อีกสองคนอย่าง หัวหน้าบันฮิโรชิกับนัสึเมะรินเนี่ยเหมือนจะยังไม่ค่อยเห็นอะไรมากแล้วนะครับ และถึงจะออกโทนสดใสขนาดนี้แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องช่วงหลังๆจะตึงขึ้นหรือเปล่านะ ในส่วนก็ฉากแอคชั่นก็จัดเต็มมากเลยล่ะครับ ในตอนแรกเหมือนจะเป็น long take ด้วยแหละเนาะที่จริงมีการนับเวลาด้วยละนะครับ แต่ตอนดูตอนแรกผมก็ไม่ทันสังเกตละเนาะแล้วก็มีมุมกล้องที่น่าสนใจดีละนะครับ อย่างฉากในมุมตึกอะไรประมาณนี้ส่วนลีลาการต่อสู้ของอุลตร้าแมนอาร์ก็เห็นคนบอกว่าคล้ายกับยุคช่วงโชวะ แต่ผมก็ยังไม่ชัดขนาดนั้นละนะครับ ก็คงต้องรอดูในตอนต่อๆไป ละนะครับ ว่าจะชัดขึ้นขนาดไหน แต่คิดว่าน่าจะเอาใจแฟนยุคเก่าได้มากเลยล่ะนะ น่าสนุกมากเลยล่ะครับ แล้วก็ฉากที่เราน่าจะชอบที่สุดก็น่าจะเป็นฉากปิดฉากตอนสุดท้ายเนาะที่ใช้ดาบฟันสัตว์ประหลาดแล้วออกมาเป็นมุมเท่ๆล่ะนะครับ ก็คิดว่าฉากนี้ก็เป็นฉากที่สมกับเป็น ผู้ กำกับทาคาโนริดีแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้เห็นฉากปิดฉากแบบนี้ทุกๆตอนเลยหรือเปล่านะอ๋อใช่แล้วก็ลำแสงอาร์คเป็นอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะตัวแล้วรู้สึกว่ามันดู เบาไปหรือเปล่านะสำหรับตอนแรกละนะครับเพราะว่า อาจจะเคยเห็นลำแสงของยุคนิวเจที่แรงกว่านี้มาแล้วละนะครับก็ของอาร์คก็ดูไม่แรงสักเท่าไหร่ละเนาะก็จะมีประมาณนี้สำหรับแอคชั่นละนะครับ ใช่แล้วก็จากที่บอกไปคราวก่อนอาจจะพูดไม่ชัดสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์ของภาพวาดของยูมะในวัยเด็กแล้วนะครับมันดูจงใจเกินไปเหมือนกับว่าออกแบบตัวของอุลตร้าแมนอาร์คขึ้นมาก่อนแล้วค่อยทำภาพนี้ออกมาแล้วนะครับมันเลยทำให้ดูเหมือนกับว่าภาพวาดของยูมะในวัยเด็กเนี่ยมันจงใจให้มันคล้ายกับอุลตร้าแมนอาร์คที่ออกแบบไว้แล้วล่ะนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับความรู้สึกเราดูใน ตอนแรกล่ะนะดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่คาดหวังได้ล่ะนะครับว่าจะเป็นเรื่องที่สนุกล่ะนะยังไงก็ดูกันต่อไปล่ะนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าประเด็นกับอดีตของยูมะนี่ก็ยังไม่เปิดเผย ในตอนนี้ล่ะนะครับเห็นว่าจะค่อยๆเปิดเผยไปตามเนื้อเรื่องละเนาะเราดูกันว่าพอเนื้อเรื่องดำเนินไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เรื่องของยูมะกับอุลตร้าแมนอาร์คหรือว่าดูที่ฮอนเนี่ยการพบเจอกันของทั้งสองคนเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ล่ะนะครับในตอนนั้นก็คงจะได้มาคุยกันล่ะนะครับเอาละคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับจวัส